เรามาฟังเรื่องของเสน่ห์จันทน์ขาวอีกสักรอบ เรามาฟังเรื่องของเสน่ห์จันทน์ขาวกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ลักษณะของเสน่ห์จันทน์ขาวใบเหมือนใบโพธิ์แต่มีทางขาวก้านขาวหัวมีครีบกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นจันทน์ หัวมีครีบกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นจันทน์ หัวยิ่งมีกลิ่นหอมมากกว่า คือส่วนหัวหรือส่วนรากหรือส่วนเหง้าอะค่ะจะหอมมาก ลำต้นคล้ายต้นบอนเขาก็คือบอนชนิดหนึ่งแหละเนาะ ประโยชน์มีอำนาจในทางเกิดเสน่ห์ปลูกขึ้นที่ไหนหรือในบ้านใครสามารถเป็นเสน่ห์เรียกคนไปที่นั่นได้ในสมัยโบราณนิยมกันว่าเป็นว่านเชิงเสน่ห์ ในระหว่างชายและหญิงมากทั้งเป็นเครื่องช่วยให้เกิดเมตตาตลอดจนอยู่คงกระพันชาตรี ทั้งเป็นของป้องกันผองอันตรายอีกด้วย ถ้าเอาหัวว่านมาแกะเป็นรูปนางกวักจะเป็นเสน่ห์แก่ผู้ทำการค้าคือเมื่อแกะเป็นรูปนางกวักนั้นระหว่างแกะจงบริกรรมคาถานโมพุทธายะเรื่อยไปจนกว่าจะแกะเสร็จจึงนำรูปที่แกะได้นั้นใส่ในขันลงหินล้างให้สะอาดแล้วเทน้ำทิ้ง เอาน้ำมันจันทร์ใส่ลงไปพอควรในขณะเทน้ำมันลงให้บริกรรมนโมพุทธายะ เรื่อยไปจนกว่าน้ำมันจะหมดเอาขันน้ำมันตั้งไฟบริกรรมคาถาอิติปิโสภควาถึงภควาติให้ได้ร้อยจบแล้วก็บริกรรมนโมพุทธายะ อีกร้อยจบสลับกันไปจนกว่าน้ำมันจะเดือดจึงเอารูปนางกวัก เวียนประทักษิณรอบปากขันสามรอบ แล้วเอารูปนางกวักใส่โถบูชาเอาไว้ในที่สูงควรแก่การสักการะภายในร้านค้านั้น จะทำให้กิจการค้าเจริญรุ่งเรืองมีผู้มาอุดหนุนสินค้าในร้านนั้นมิได้ขาดอยู่เสมอ ก็ถือว่าเป็นว่านที่มีเคล็ดลับของแต่ละที่แล้วก็มีผู้ที่ประสบความสำเร็จจากการมีและบูชาว่านเสน่ห์จันทน์ขาวมานับไม่ถ้วนแล้วถือเป็นว่านแท้อมตะ ต้นหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบเรื่องของเสน่ห์จันทน์ขาวถึงเวลาของเขาแล้ว ลงเพียงเท่านี้นะคะชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเราสวัสดีค่ะ